ทางกัมพูชาเนี่ยเปิดฉากโจมตีด้วย เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับรวมถึงมีการใช้โดรนทิ้งระเบิดนะครับหรือโดรนพลีชีพนะครับใส่ฐานที่มั่นของฝ่ายไทยซึ่ง จำนวนหนาแน่นมากนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าในหลายพื้นที่แนวรบนะครับเช่น ช่องบกช่องอานม้า ปราสาทตาควายปราสาทคณา โดยเฉพาะพื้นที่ของบุมะเขือนะครับและปราสาทตาเมือนธมที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยคงมีความพยายามอย่างหนักนะครับเพื่อต้องการที่จะยึดคืนนะครับส่วนฝ่ายไทยเนี่ยตอบโต้ด้วยอาวุธเล็งตรงอาวุธวิถีโค้งนะครับซึ่งสร้างความเสียหายได้ในระดับหนึ่งสำหรับในพื้นที่สำคัญทั้ง สี่ห้า พื้นที่ที่กล่าวมาแล้วฝ่ายไทยยังคงพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเข้าควบคุมที่หมายสำคัญต่างๆนั้นให้ได้นะครับถึงแม้จะมีอุปสรรคจากการ ใช้อาวุธของฝั่งกัมพูชาก็ตามนะครับซึ่งปัจจุบันกองกำลังสุรนารียังคงปฏิบัติไปตามแผน ในการต้านทานการโจมตีของทหารกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง และผลักดันฐานกัมพูชาที่ลุกล้ำอธิปไตยเพื่อจะให้ออกไปจากพื้นที่นะครับสำหรับพื้นที่ที่สองก็คือพื้นที่ ในส่วนของกองทัพภาคที่หนึ่งรับผิดชอบโดยกองกำลังบูรพานะครับมีสองพื้นที่สำคัญวันนี้ สำหรับบ้านพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วนะครับวันนี้เป็นวันที่สองนะครับจึงเป็นวันที่เข้าเคลียร์พื้นที่นะครับก็ตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชานั้นมีการใช้ ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในพื้นที่คือเราสามารถตรวจพบนะครับทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น ทู นะครับจำนวนสองทุ่นนะซึ่งมีลักษณะพร้อมใช้งานนะครับ และพบระเบิดระเบิดแบบแสวงเครื่องนะครับอีกสองชุดนะครับลักษณะชุดที่หนึ่งเนี่ยเป็นการประกอบจากกระสุน อาร์ พี จี นะครับจำนวน สามนัดนะครับแล้วก็คอหกสิบจำนวนหนึ่งนัด สำหรับชุดที่สองนะครับประกอบด้วยกระสุนปรส แบบแปดสิบสองนะครับแล้วก็ระเบิดไดนาไมต์นะครับซึ่งได้ดำเนินการเก็บกู้เรียบร้อยแล้วนะครับพบสองชุดนะครับเป็นระเบิดแสวงเครื่อง สำหรับพื้นที่ที่สองนะครับบริเวณบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับทางหน่วยเฉพาะกิจที่สิบเอ็ดได้ปฏิบัติการใช้ปืนใหญ่รถถังนะครับยิงทำลายบ่อนคาสิโนของกัมพูชา ซึ่งตั้งอยู่ติดแนวชายแดนนะครับสถานที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นที่ตั้งของ อาวุธยิงสนับสนุนนะครับแล้วก็ป้อมปืนกลแล้วก็เป็นคลังอาวุธนะครับของ ทหารฝั่งกัมพูชานะครับเพื่อที่จะใช้โจมตีฝ่ายไทยในพื้นที่ตรงข้าม ตรง บริเวณจุดผ่อนปลนทางการค้าบ้านตาพยาอำเภอตาพยา จังหวัดสระแก้วครับ ซึ่งปัจจุบันกองกำลังบูรพากำลังปฏิบัติการณที่หมายโดยพบการโจมตีของทหารกัมพูชาที่ยังคงเข้าขัดขวางด้วยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็อาวุธวิถีโค้งเช่นปืนใหญ่แล้วก็ปืนคออย่างต่อเนื่องนะครับ